ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดึกนิดนึงนะครับ เพิ่งจะว่าง ก็วันนี้เห็นข่าว hpool ประกาศข่าวใหม่นะครับ มีประกาศมาว่ามีการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ เห็นปะ มีอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะ มีอัปเดตเรื่องอะไรบ้าง ก็มีอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ scan time เนอะ แล้วก็มีแก้ปัญหา Report C++ แล้วก็ Optimize File Load ก็ไอตรงนี้ก็คือตัวที่เราโหลดไฟล์ add ไฟล์เข้าไปอ่ะถ้ามันเยอะมันก็ hang ขึ้นมาไม่ครบบ้างอะไรบ้างก็ปกตินะครับ ประเด็นสำคัญคือตรงนี้นี่เขาบอกว่าอะไรตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 เนี่ยครับ ก็ อยากจะให้อัปเดตให้เราช่วยอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะ as soon as possible นะ แล้วถ้าเกิด ตั้งแต่ วันที่ 31 ตอนช่วง 6 โมงเย็นอ่ะ แล้วก็10 18นาฬิกาเนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่อัปเดตนะ ไอตัว contribution point เนี่ย จะไม่อัปเดตนะ นั่นหมายความว่าคุณอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น หรืออาจจะตกเป็นศูนย์เลยก็ได้ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพื่อนเพื่อนงงไหมว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันจะดูตรงนี้นี่ contribution point เห็นไหม เนี่ยไอตัวกราฟตัวนี้เป็นการบอก status ของไฟล์เราอะว่า เรามีกี่พอร์ตเพิ่มขึ้นตามพอร์ตที่เราเพิ่มขึ้นในช่วงเวลา ถ้าเกิดเราไม่อัปเดตตัวนี้มันไม่ขึ้นนะ ก็หมายความว่าเราอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น หรืออาจจะไม่ขึ้นเลย หรือตกเป็นศูนย์อันนี้ผมไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์บอกจริงๆ ไม่ชัวร์ นะก็ รีบๆอัปเดตแล้วกัน ก็ประมาณนี้แหละดึกแล้ว เปิดมาเจอพอดีก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนฟังนะ โอเค งั้น แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวไปนอนแล้ว ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรอัปเดตครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ